สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อัปเดตเทรนด์ลงทุนนะคะ วันนี้วันพุธ 28 มกราคม 2569 ค่ะ กลับมาพบกันนะคะ ทาง Facebook Live Page เรียลลงทุน แล้วก็ YouTube Live เรียลลงทุน Channel ด้วยค่ะ
ครับ
10:40 น.คุณปิยมิตรวันนี้
ก็
มาเจอกัน
ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ
ได้เลย เมื่อวานคุณปิยมิตรมาคนเดียว
ก็คนดูเยอะนะ
คนดูเยอะแต่ดูออกเลยนะว่าเหนื่อย
ใน
พูดคนเดียวมันเหนื่อยเนาะ
<laughs> เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่นิดนึงนะ
ใช่ พูดคนเดียวมันเหนื่อย ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องพูดเยอะแต่ว่า
เมื่อ ครับ
มันก็เหนื่อยแหละคนมันพูดคนเดียวอะทองปรับ15รอบแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้เราตื่นเต้นกันเรื่องหุ้น
ใช่เพราะหุ้นบวกกระจาย
เพราะว่าหุ้นเราเนี่ยพุ่งสูงสุดในโลกนะครับย้ำอีกทีหนึ่ง
คุณเปี่ยมมิตรใช้คำว่าอะไรนะ หุ้นขึ้นอะไรพุ่ง
หุ้น ขึ้นทั้งกระดานพุ่งทะยานสูงที่สุดในโลก
แบบโหช่วงนี้เขาแต่งเพลงบ่อย
นะครับ แต่
แต่งเพลงบ่อยก็เลยพูดคล้องจองไปหมด
เหตุการณ์นั้นมันได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่เกิดแบบนั้น
แล้วมันก็มีเรื่องใหม่มาแล้ว
แต่จริงๆก็เกือบจะเกิดนะ แต่ว่ามันไปไม่ได้
ค่ะ
มันก็บวกไป10จุด แล้วก็ลงมามีติดลบด้วยนะ มีติดลบด้วย แล้วก็บวก10 แล้วก็ตอนนี้บวกแค่2 แต่ สิ่งที่สร้างความตื่นเต้น ทดแทนก็คือราคาทองคำ
ใช่
ตอนนี้ปรับไปกี่รอบแล้วคุณแก้ม 16 รอบ นะครับ
16ของดิฉัน 15 16ละ16ละ
16 แล้ว คือตอน 14 รอบแรกเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะ น่าจะแบบ ใน ครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะครับ ว่า 14 รอบเนี่ยเป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้ง 14 รอบนะ
ค่ะ
ปกติที่ปรับทีๆเนี่ย นะจะมีทั้งขึ้นและลง
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าถี่มากเพราะ 10 โมงกว่าเอง ราคาที่โค้ดครั้งแรกเนี่ยที่กำหนดราคาครั้งแรกเนี่ย 9:04 น.
ค่ะ
เรายังไม่เคยเห็นแบบปรับ
แต่ตอนนี้
14 รอบและเพิ่มขึ้นทั้ง 14 รอบเหมือนของวันนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ มีลดลงแล้วไงร
เริ่มละรอบ 15 16 เนี่ย
อบ 15 16 เริ่มปรับราคาลดลงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นที่ราคาทองคำก่อนเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าปรับไปทั้งหมดตอนนี้
ได้
16 รอบอย่างที่คุณปิยมิตรบอกไปนะคะแล้วก็ราคา Gold Spot ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 5,228 เหรียญต่อออนซ์ค่ะที่ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยก็เกือบเกือบ 5,250 เหรียญนะ 5,247 เหรียญใช่แล้วตอนนี้ก็ย่อลงมา
5,247 แต่ ว่าตอน 5,247 เนี่ยราคาบ้านเรายังไม่หยุดขึ้นนะ
อ่า
เพราะตอนที่ราคาทองคำลงมา 5,246 เราก็ขึ้นไปอีก100 บาท เพราะว่าค่าเงินบาทเราอ่อนลงไปจาก 30.98 ไปเป็น 31.02
แต่ตอนนี้หักลบกบกันแล้วเนี่ย
ครับ
จำไม่ได้
ว่า
มันขึ้นมาเท่าไหร่ คือต้องดูจากเมื่อวานคือ
<laughs>
27น่ะปิดที่เท่าไหร่
ครับ
ปิดที่เท่าไหร่
ไม่ บวกจากในตัวที่เรียลลงทุนโพสต์ไว้ก็ได้ นะครับ เพราะว่า
มันบวกไม่ถูกแล้วไง
บวกได้ เพราะว่ามันบวกเราบวกจากเพิ่มจากครั้งที่
เหรอ อ่ะ
12
เดี๋ยวจะรายงานให้เอาไปกดบวกว่ามันเพิ่มจากเมื่อวานเท่าไหร่
<laughs> ไม่ต้อง ผมดูได้เลยเพราะว่าครั้งที่
เหรอ
12 เนี่ยบวกไป
เออ
2,000
เออ
นะครับ ครั้งที่ 12 เนี่ย
แล้วคุณต้องดู 13 14 15 16
มันเป็นตัวเลขกลมๆ มันไม่ยากไง
เอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ย
บวกไปอีก 50 บาทก็คือ 2,050 บาท คือหลังจากครั้งที่ 12 ที่บวก 2,000 เนี่ยมันเพิ่มมา 200 แล้วลงไป 150 ก็คือบวกมาอีก
อืม
50 บาท
ปวด
<laughs> เพิ่มจากเมื่อวานนี้ตอนนี้
คิดไม่ออก
2,000 กับ 50 บาท
เอานี่น้องหม่ำมาดูอยู่เหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ
หม่ำมาดูอยู่เหรอ
เขาอยู่ต่างประเทศเหรอ
ไม่ หม่ำอยู่ต่างประเทศอะไรหม่ำมันอยู่แถวนี้แหละมันนะไม่ที่จะให้หม่ำไปถามพ่อคุณพ่อว่าคุณพ่อยังซื้ออยู่หรือเปล่า
<laughs> ทำไม <laughs> เออ
เออดูพอร์ตทองแล้วใจฟูเลยค่ะหม่ำไปถามไอ้หม่ำเนี่ยเป็นตัวต้นเรื่องเลยเป็นตัวต้นเรื่องว่าตอนที่ทองประมาณสัก50,000อะ
<laughs> อืม
บาทละ50,000อะ
อืม
มันไปขอซื้อจากคุณพ่อคุณพ่อของพวกเราคุณพ่อขายยาไปขอซื้อจากคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยมีทองบาทละ4,500
เออ อืม
เราอะให้ไอ้นี่เต็มที่เลย เราอะ
4,500
คุณพ่อมี 4,500 เราอะให้ราคาเต็มที่เลยขายให้เราบาทละ20,000คุณพ่อได้กำไรเท่าไหร่ตอนนั้นทองบาทละ50,000นะ
เออ เออ
คุณพ่อบอกว่าเอาส้นตีนไปเถอะ
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
4,500กับ77,000
ดิฉันว่าเขามีตั้งแต่400อ่ะ
อืม
<laughs> ในหีบเขาอะ
<laughs> ใช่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 
ดิฉันว่าเขามีต้นทุนราคาทองตั้งแต่ 400อะ
คือเขาไม่จำเป็นต้องขายนะ
เขาจะไปขายทำไมอะ
เออไม่จำเป็นต้องขาย
ดิฉันว่าเขามี400อะ
นะครับ
แล้วเขามีทุกราคา
คือแต่ตอนที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขยายความไปเลยละกันนะครับเพราะว่า
เออ ยังไม่ได้ดูราคาล่าสุดเลย
อย่าง <laughs> ดูราคาละคุณ
ขอดูก่อนได้ไหมขอดูราคาล่าสุดก่อนว่า Gold Spot ที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะอยู่ที่
เออ
5,232 เหรียญต่อออนซ์คือเมื่อกี้ดูยัง 5228 อันนี้เป็น 5232 แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อ
4 อะไรนะ อีก 4 เหรียญแต่ว่าราคาเนี่ยรอบ 17
<laughs> ไม่แต่ราคาที่สมาคมเขาใช้อ่ะ
รอบ 17 รอบ
เออ
17 เนี่ยอยู่ที่ รับซื้อคืนนะคะ
กับ
76,750 ขายออก 76,850 โดยที่ Gold Spot อยู่ที่ 5,235 เหรียญต่อออนซ์และอัตราแลกเปลี่ยน
ไม่แล้ว
อยู่ที่ 31 บาท 1 สตางค์นะตอนนี้
ไม่เอารอบ17สิรอบ17ราคาที่เขาโค้ด
เอ้ย
<laughs> เมื่อกี้คุณ
อยาก ทำอะไรคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้คุณแก้มพูดถึงราคาทองในประเทศรอบที่17ไง
ใช่
เพราะฉะนั้นราคาทองต่างประเทศก็ต้องใช้รอบที่17ด้วยที่ราคาทองต่างประเทศที่ใช้เมื่อกี้เนี่ยมันรอบที่16ซึ่งมันปรับลดลงมาแล้ว
คุณปิยมิตรพูดคนเดียวไปเลยแล้วกันจัดคนเดียวไป คุณปิยมิตรรายงานเองไปให้หมดเลยแล้วกันเชิญค่ะ
ไม่ทองก็ตามนั้นแหละก็คือ
เชิญค่ะ
รอบที่17เนี่ยที่บอกไปเนี่ย ราคาทองคำโลกเนี่ยมันลดลงมา
อืม
นะครับมันลดลงมานิดหน่อยก็เลยราคาบ้านเราก็ปรับลดลงด้วยโดยที่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ยังอยู่แถวๆ
อืม
31.04 31.05 ประมาณนี้
อืม
นะครับแต่ให้สังเกตว่าอัตราแลกเปลี่ยนก็เหมือนที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าถ้าแข็งกว่า31บาทเมื่อไหร่เนี่ย ดูเหมือนว่า คนที่ดูแล เรื่องของค่าเงินเนี่ยจะพยายามรักษาไว้ที่แถวๆเนี้ย31บาทอันนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์ด้วยนะแต่ที่มันอ่อนค่าลงสำหรับเงินดอลลาร์นะครับอ่ะไปเรื่องหุ้น ตลาดหุ้น
จากรายงานเองไหม
<laughs> ไม่อยาก
คือเวลามาด้วยเนี่ยเขาก็จะต้องอันนั้นอันนั้นอย่างเงี้ยแต่เวลามาคนเดียวก็เห็นแล้วก็สงสาร
เออ เออ
แต่บางทีก็หมั่นไส้ทำคนเดียวไหม อ่ะไปดูตลาด
ไม่เวลามาคนเดียวมันจะไม่มีเวลาที่จะไปเปิดหน้านั้นหน้านี้ไงเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดการ
ไม่แต่ดิฉันไม่ใช่ลูกน้องคุณปิยมิตรไง
dead air เออ
ใช่ป่ะดิฉันไม่ใช่แบบ
เออ
บ่าวไงที่แบบจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคุณปิยมิตรก็ต้องเอาตัวรอดไปแล้วก็ไม่ใช่มาจิกหัวดิฉันใช้งานไง
เออ เออ
ไม่ใช่อัตราแลกเปลี่ยนอะไรนะตลาดหุ้น
เออ
ต่างประเทศค่ะดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะปรับตัวลดลง 408.0.83% ค่ะแล้วก็ NASDAQ นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.91% S&P 500 เพิ่มขึ้น 28.0.41% ค่ะ ยุโรปนะคะลอนดอนฟุตซี่100เพิ่มขึ้น 58 จุด CAC 40 ตลาดหุ้นปารีสฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น 21 จุด ดัคแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีลดลง 38 จุดค่ะ ในเอเชียเช้านี้นะคะ ตลาดหุ้นโตเกียวนิกเกอีลดลง 303 จุด 0.5% ฮั่งเส็งฮ่องกงเพิ่มขึ้น 654 จุด 2.41% อันนี้ขึ้นเยอะนะคะที่ฮ่องกง ส่วน CSI 300 ตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ก็เพิ่มขึ้น 22 จุด 0.48% ค่ะ กลับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ ดัชนีราคาหุ้นต่ำสุด 1,333 จุด สูงสุด 1,344 จุด ตอนนี้ 10:48 น.ค่ะ อยู่ที่ 1,334.67 จุด เพิ่มขึ้น 0.22 จุด มูลค่าการซื้อขาย 12,700 ล้านบาท แล้วก็ Set 50 นะคะ 888 ค่ะ 888.51 จุด ลดลงไป 0.41 จุด มูลค่าการซื้อขาย 9,000 ล้านบาท หุ้นที่ซื้อขายสูงสุดนะคะอันดับ 1 เป็นหุ้นของปตท.สผ.ค่ะ ราคาเนี่ย เพิ่มขึ้น 2 บาทนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 123 บาทค่ะ มูลค่าการซื้อขายก็ทะลุพันล้านไปแล้ว อันดับ 2 เดลต้าพันล้านเหมือนกันนะคะ 209 บาทลดลงไป 1 บาท True ก็ซื้อขายไปพันล้านค่ะ 10 บาท 90 นะคะ ลดลง 20 สตางค์ IVL 20 บาท 80 เพิ่มขึ้น 1 บาท แบงก์กรุงเทพ 159 บาท 50 ลดลง 1 บาท 50 ค่ะ กัฟ 46 บาท 75 ลดลง 25 สตางค์ KBank 191 บาท ลดลงไป 1 บาท ปตท. 34 บาท 50 เพิ่มขึ้น 50 สตางค์ ปตท.นี่บวกไป 1.47% นะคะ แล้วก็แบงก์กรุงไทย 29 บาทเท่าเดิม อันดับสุดท้ายเป็น Advance ค่ะ 350 บาท ลดลงไป 1 บาทค่ะ ดอลลาร์บาทตอนนี้ 31 บาท 1 สตางค์ แข็งค่าสุด 30 บาท 85 อ่อนค่าสุด 31 บาท 5 สตางค์ ราคาทองคำข้ามไปเลยนะคะ ไปดูราคาน้ำมันค่ะ เบรนท์ 67 เหรียญ 94 เซนต์ เพิ่มขึ้น 37 เซนต์ เวสเท็กซัส 62 เหรียญ 81 เซนต์ เพิ่มขึ้น 42 เซนต์ แล้วก็ดูไบราคาเก่า 61 เหรียญ 58 เซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ
ครับ ในเรื่องของราคาทองคำนะครับ ก็คงจะมีข้อสงสัยแหละว่าทำไมถึงปรับเพิ่มขึ้นมาขนาดนี้และเพิ่มขาเดียวนะครับ อย่างที่ เราเห็นราคาไปแล้วนะครับ ก็น่าจะมาจากความตึงเครียดในตะวันออกกลาง นะครับ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ส่งกองกำลังเข้าไปประชิดอิหร่าน แบบที่หายใจรดต้นคอแล้วนะครับประธานาธิบดีอิหร่าน มาซุดปีเซสเคียน ก็ออกมา บอกต่อชาวโลกนะครับว่า ให้ช่วย ดูแลเรื่องนี้ด้วยว่าถ้าหากว่าสหรัฐเข้ามาโจมตีอิหร่านจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อใครนะครับไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อใครเขาใช้ว่ามัน benefit no one ก็คือไม่มีใครได้ประโยชน์จากอันนี้
ก็เกิด ก็เกิดจากสหรัฐไงถ้าสหรัฐทำก็ต้องได้ประโยชน์สหรัฐสิ
ฮะ สหรัฐเขาไม่เคสเนี้ยเขาไม่ได้อ้างว่าได้ประโยชน์จากสหรัฐ แต่ถ้าเขาจะทำเพื่อประโยชน์ของโลก
อ๋อ
เพื่อประโยชน์ของโลกนะครับเพราะว่า เวลาถ้าในเคสที่เขาไปลุกล้ำหรือลุกลานประเทศอื่นเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำเพื่อ ประโยชน์ของอเมริกัน เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ข้ออ้างจะอ้างอย่างไรก็ แต่มันก็มีผลกระทบแน่ๆนะครับว่าถ้าหากว่าเพราะว่าทางฝั่งรัสเซียเองหรือว่าทางฝั่งจีนเองเนี่ย ก็ไม่อยากเห็นว่าสหรัฐใช้อำนาจตามอำเภอใจ นะครับไม่ว่า
อืม
จะไปถล่มใครเมื่อไหร่ตอนไหนอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยทางจีนกับทางรัสเซียเขาก็ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายใจ นะครับก็รอดู ว่า จะอย่างไรแต่ว่าก็มีข่าวออกมาหลายกระแสนะ ว่า อิหร่านปิดน่านฟ้าแล้วเพราะว่าป้องกันไม่ให้ เครื่องบินรบของ สหรัฐเขาสามารถที่จะบินมาโจมตีอิหร่านได้ง่ายๆแต่ทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยเคยแสดงแสนยานุภาพแล้วในบางภูมิภาคว่า ถึงปิดไม่ปิดเนี่ยเครื่องบินของสหรัฐเครื่องบินรบสหรัฐเนี่ยสามารถ บินเข้าไปโดยที่จับสัญญาณไม่ได้ก็ได้นะครับเขาพัฒนาเทคโนโลยีไปขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถึงมีความมั่นใจมากในแสนยานุภาพของ กองทัพ ของอเมริกันนะครับ อ่ะนะก็สงครามก็ว่ากันไปสงครามก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่า โดนัลด์ทรัมป์น่าจะรอดูท่าทีก่อนไม่น่าจะผลีผลามโจมตีแต่ดูจากราคาทองคำแล้วมันก็น่ากลัวนะครับน่ากลัวว่าตลาดเนี่ย มองไปไกลแล้วว่ามองไปเหมือนจะมีสงครามแล้วประมาณนั้นเพราะว่าราคา Gold Spot ที่ประกาศครั้งแรกของสมาคมค้าทองคำวันนี้เนี่ย 5,204 นะครับ ครั้งหลังสุดเนี่ย 5,230 กว่านะก็ คือ Gold Spot ของโลกเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะขึ้นค่อนข้างเร็วและแรงภายในวันเดียวมันสะท้อนจิตวิทยาของผู้ซื้อทองคำนะครับ ในแง่ของความกังวลเกี่ยวกับสงคราม นะครับ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยก็มาจากแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาตินะครับโดยเป็นการซื้อสุทธิ 4,493.94 ล้านบาทเมื่อวานทำให้ ยอดซื้อสุทธิ 1 ถึง 27 มกราคมเนี่ยขึ้นมาเป็น 7,341.91 ล้านบาทนะครับก็ เป็น โมเมนตัมที่ดีนะครับซึ่งทางนักวิเคราะห์ต่างๆก็มองว่า มาจาก เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์ที่ อ่อนลงด้วยส่วนหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ มีเม็ดเงินที่จะไหลไปสู่ ตลาดทุนหรือว่าตลาดตราสารหนี้ของประเทศที่เขามีแนวโน้มของค่าเงินที่จะแข็งค่าขึ้นนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นเราค่อนข้าง laggard นะค่อนข้าง laggard ก็เลยทำให้ เม็ดเงิน ลงทุนต่างชาติเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไหลเข้ามาในบ้านเรานะครับประกอบกับเรื่องของ การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ก็ทำให้เกิดแรลลี่ที่
อืม
ไปสนับสนุนเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะครับเป็นปัจจัยหลัก
อีกแป๊บเดียวเนาะเลือกตั้ง
ๆใช่ใช่ นะครับ
ไอ้เรื่องราคาทองเนี่ยนะ
อีก ครับ
นี่เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะพูดเรื่องหุ้น
ครับ แต่วันนี้ไฮไลท์ก็คือเรื่องทองนั่นแหละ
คือราคาทองเนี่ย
นะครับ อ่า
มันก็จะมีของเรา
ครับ
ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับจำได้ไหมที่แบงก์ชาติเข้าไปดู
ว่า
เรื่องทองคำ
ครับผู้ค้าทองรายใหญ่
ใช่ผู้ค้าทองรายใหญ่
อ่าฮะ
อันเนี้ยก็ยังไม่จบนะคุณปิยมิตรในกรุงเทพธุรกิจวันนี้นะคะบอกว่ามันก็เหมือนกับว่าพอราคาทองปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อนแรงมากขึ้นขนาดนี้เนี่ยทำให้แบงก์ชาติเนี่ยเผชิญโจทย์ที่ยากยิ่งเข้าไปอีกในการกำกับดูแลการซื้อขายทองคำโดยเฉพาะผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นเงินบาทเพื่อที่จะลดแรงกดดันต่อค่าเงินบาทเนี่ยนะคะอันนี้เขาคุยกับคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำค่ะคุณจิตติก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยกลุ่มผู้ค้าทองจำนวน14รายที่ไปคุยตอนนั้นน่ะกับทางแบงก์ชาติเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะรอความชัดเจนเพราะว่ามันยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับอย่างเป็นทางการ
ครับ อือฮึ ครับ
ว่ามาตรการกำกับดูแลจะออกมาในรูปแบบไหนมีขอบเขตการบังคับใช้ยังไงดังนั้นผู้ค้าทองเนี่ยยังไม่สามารถประเมินผลกระทบได้อย่างชัดเจนเนื่องจากข้อมูลยังไม่ครบถ้วนแต่สิ่งที่ทุกฝ่ายคาดหวังก็คือการชี้แจงแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนจากแบงก์ชาติเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถปรับตัวได้อย่างเหมาะสมและไม่กระทบต่อระบบการจัดการเดิมที่ดำเนินการอยู่แล้วสรุปก็คือ ยัง
อ่าฮะ
แล้วคุณหมอกฤษรัตน์หิรัญยศิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุขเนี่ยนะคะบอกว่า เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันนี้สิวันนี้28ป่ะ วันนี้แหละ28 มกราคมเนี่ยจะมีการหารือร่วมกันระหว่างแบงก์ชาติกับผู้ค้าทองอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นจุดสำคัญในการหาข้อยุติร่วมกันเนื่องจากขณะนี้ยังไม่สามารถสรุป
อ่าฮะ
มาตรการใหม่ออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วก็ยอมรับว่าบางมาตรการที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอาจจะกลายเป็นภาระต้นทุนเพิ่มเติมสำหรับผู้ค้าทองคำแต่ในทางปฏิบัติกลุ่มผู้ค้าทองเนี่ยกำลังพยายามปรับระบบภายในไปพร้อมๆกันเพื่อรองรับแนวทางการกำกับดูแลที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สำหรับประเด็นการใช้เงินดอลลาร์ในการซื้อขายทองนะคะแม้ว่าจะมีความพยายามผลักดันแนวคิดดังกล่าวแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากยังขาดความชัดเจนรวมถึงข้อติดขัดด้านกฎหมายและรายละเอียดเชิงเทคนิคบางประการทำให้ยังไม่สามารถนำมาใช้ได้จริงคือการซื้อขายในแอปพลิเคชันเป็นเงินบาทมันก็จะกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนไงตอนนี้ที่แบงก์ชาติเขามองแล้วพยายามจะเข้าไปดูตรงนั้นนะคะส่วนแนวโน้มราคาทองคำอันนี้จากนายกสมาคมค้าทองคำนะคุณจิตติเนี่ยว่าเราฟังว่าใครคอมเมนต์นะ
ครับ อ่าฮะ
เราต้องดูด้วยนะว่าเขาเป็นใคร
เออ
เขาอยู่จุดไหนคือจะบอกว่าจะไปทางไหนอะไรเงี้ยไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่ต้องดูว่าเขาอยู่ตรงไหน
ครับ
เขาพูดในฐานะอะไร แบบเนี้ยเพราะตรงกลางไม่มีอยู่แล้วไง
อ่าฮะ
เหมือนแบบคุณเปรมิตรจะพูดถึงพรรคการเมืองอ่ะคุณต้องดูว่าในใจลึกๆเขาอ่ะเขามีใครอยู่ในใจ
เออ
เขาปิดไว้ไม่มิดหรอกเขาก็จะออกทางนั้นแหละแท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 ะ
<laughs>
นึกออกไหมมันจะแบบคนเราอ่ะมันจะแบบมันต้องเห็นไงมันต้องเห็นอะไรบางอย่างมันต้องมีแพรมๆออกมาบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานที่เขาพูดอ่ะ มันจะมีอะไรบางอย่างดิฉันฟังอยู่ มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในใจตึ๊ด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 อ่ะอันนี้คุณจิติพูดคุณจิติบอกว่า แนวโน้มราคาทองคำตอนนี้เนี่ยนะมุมมองก็คือว่ามันปรับตัวขึ้นแรงเกินความคาดหมายล่าสุดเนี่ยทะลุ 5,000 เหรียญไปเรียบร้อยแล้วและมีโอกาสที่จะไปถึง 6,000 เหรียญต่อออนซ์ด้วย
ครับ
ในปีนี้นะหลักๆเนี่ยก็มาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เมื่อกี้ที่คุณปีไปบอกแล้วสถานการณ์อิหร่านสหรัฐสร้างความวิตกกังวลทั้งทุนทั่วโลกผลักดันให้เงินทุนเนี่ยไหลเข้าสู่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาทองขยับเหนือ 75,000 บาทแล้วแนะนำว่า โอ้โหถ้ามีเงินเย็นก็ยังทยอยซื้อสะสมได้เหรอ เขาแนะนำให้ซื้ออยู่เลยนะ
ก็ถ้ามันยังขึ้นต่อก็ยังซื้อได้
คุณจิติเขาบอกอ่ะ เขาบอกเพราะว่าแนวโน้มระยะยาวมันยังสร้างผลตอบแทนได้แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ครับ
เพราะราคาที่ปรับขึ้นแรงอาจจะนำไปสู่การพักฐานในระยะสั้น ม อืมอืมอ่ะคุณหมอกิตรัตน์ก็บอกเหมือนกันในเชิงกลยุทธ์แนะนำให้เพิ่มสัดส่วนทองคำในพอร์ต และบริหารการลงทุนแบบผสมผสานระหว่างระยะสั้นกับถือครองระยะยาวท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกและระบบการเงินระหว่างประเทศ เขาก็มองคล้ายๆกันนะ
คือในเรื่องของทองคำเนี่ยนะไอตัวที่เราพูดถึงปัจจัยขับเคลื่อนมาก่อนหน้านี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะเรื่อง
เออ
การหนีออกจากดอลลาร์ ด้วยนะครับการที่ธนาคารกลางต่างๆซื้อแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องของสงครามเข้ามา
อืม
เสริมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยมันต้องมาดูว่าไอ้ปัจจัย หลักๆเนี่ยมันเป็นตัวไหนเช่นถ้า ระยะหลังนะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะต้องมองเป็นเฟสที่มันขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าเฟสระยะหลังมันมาจากเนื่องจากความกังวลเรื่องสงคราม
อืม
ถ้าสงครามมันไม่เกิด ปัจจัยตัวนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เข้ามากระตุ้นราคาทองคำต่อเนื่องหรืออยู่ๆมัน เกิดความสงบเรียบร้อยขึ้นมาทุกฝ่ายแยกย้ายกัน
อืม
อเมริกาบอกว่าไม่เอาละไม่ รุกต่อเนื่องไม่เข้าอิหร่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้ราคาทองคำมันหมดแรงกระตุ้นตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย สหรัฐยัง เหมือนมีท่าทีว่าจะกดดันอิหร่านอยู่
อือหือ
มันก็เลยยังมีแรงตรงนี้กดดันไปที่หรือว่าจริงๆกดดันก็คือหนุนราคาทองคำอยู่นะครับในผมมองลักษณะอย่างนี้นะ
อือหือ
ผมมองลักษณะอย่างนี้ว่าถ้าหากว่าแรงกดดันตรงนี้เนี่ยมันผ่อนคลายลงไปมันอาจจะไปส่งผลกระทบเพราะว่า ปัจจัยที่หนุนเนื่องเข้ามาช่วงนี้มันค่อนข้างสะท้อน ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับที่ไปกระทบถึงเรื่องของราคาทองคำด้วยนะครับ ประมาณนั้น
อืม
อันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไร นะที่เป็นพิเศษเพราะว่าอย่าง ดูจากตลาดหุ้นบ้านเราก็รู้แล้วนะครับว่า พอแรงซื้อเข้ามา เนื่องจากว่าความคาดหวังนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล หลังภายหลังการเลือกตั้งเนี่ยออกมาช็อตเดียวก็จบแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ดันขึ้นไปพรวดเดียวมันแล้วมันเป็นการที่ดันแรงดันแรงมันก็เลยวันนี้ก็เลยจบเลยนะไม่ได้มี ดันต่อเนื่องตอนนี้ก็ดัชนีบวกแค่1จุดนะแล้วก็ตอนติดลบก็ติดลบ1จุดอะไรก็จะอยู่แถวๆเนี้ยเพื่อที่จะ รอของจริงอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า ถ้าเป็น election rally หรือว่าการ rally รับเลือกตั้งเนี่ย ถ้ามันจบตรงนี้เนี่ยอาจจะไปรออีกช็อตหนึ่งตอนที่รู้ผลการเลือกตั้งเลยว่าพรรคไหนมาเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันว่าใครจะจับมือใครตอนนั้นเนี่ยถึงจะเล่นกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องของตลาดหุ้นนะครับที่จะเก็งว่าอ๋อพรรคนี้มาละพรรคนี้เป็นรัฐบาลแน่นอนพรรคนี้
อืม
และไปดูการตอบสนองอีกทีหนึ่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของผลประกอบการ
อืม
นะเพราะว่าธนาคารกลุ่มธนาคารที่ประกาศออกมาก่อนก็จบแล้ว นะครับตอนนี้จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์เองก็เล่นไปตามสภาพแล้วขึ้นมาวันหนึ่งลงมาวันหนึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็จะรอดู บริษัทขนาดใหญ่อื่นๆที่จะประกาศผลการดำเนินงานทยอยประกาศออกมานะครับแล้วก็มันจะมีการตอบสนองเป็นหุ้นรายตัวถ้าหุ้นตัวไหน Market Cap ใหญ่ก็จะมีผลต่อดัชนีราคาหุ้นมากหน่อยก็เป็นไปตามแบบนี้นะครับเริ่มเข้าสู่วงจร ไปตามสภาพแล้วล่ะนะครับไปตามสภาพ นะครับ น่าจะแค่นี้
อืม
น่าจะแค่นี้สำหรับวันนี้ นะครับ
อ่ะมาเร็วไปมาช้าจบเร็วเนาะ เมื่อวาน
จบเร็วจบเร็ว
เมื่อวานก็พูด เยอะเหมือนกันนะ อ่ะ
<laughs> เมื่อวานมันเป็นประเด็นมันเป็นประเด็นต่อเนื่องไง
อ๋อ
ก็ มีเรื่องที่พูดต่อเนื่องได้วันนี้ไม่น่าจะมีอะไร
อืม
เพราะเท่าที่สำรวจน่าจะประมาณนี้เพราะว่า ถนนทุกสายตอนนี้มุ่งสู่เรื่องของทองคำแค่นั้นเอง
19 รอบแล้ว
เออ เออ
ตอนนี้ 19รอบ
นะ ครับ
รอบล่าสุดก็ปรับลดลง100 บาท นี่โอ้เขาขึ้นให้ดูเลยเนาะว่าปรับแบบ ตอนกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะไปหมด
คือรอบ18เนี่ยปรับขึ้นไป100แล้วรอบ19ก็ลงมา 100ก็
มีถนนสองสายก็คือสายทองคำกับสายการเมือง
เออ
ที่ร้อนแรงในบ้านเราเพราะว่าการหาเสียงก็คือโค้งสุดท้ายแหละ
ครับ
เต็มที่กันทุกคนแต่ว่า
ใช่
ก็คิดว่าเราก็พอเห็นแล้วแหละว่าเราจะไปทางไหนกัน แล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงกัน ที่เหลือก็ฝากไว้ละกันฝากช่อง อันนี้ของคุณปิยมิตรด้วยนะมันเด้งมาหาดิฉันเนี่ย
ว่า
ช่อง YouTube คุณปิยมิตรเนี่ย ความคิดความสุขความหวังของคุณปิยมิตรเนี่ยอัปโหลดเพลงใหม่เขาแต่งเพลงค่ะแต่งเพลงแล้วไปลงใน
<laughs> เออ
YouTube ค่ะ
เออ
วันวันหนึ่งตอนนี้เขาถ้าว่างเขาก็แต่งเพลงค่ะเพราะฉะนั้นฝากช่อง YouTube คุณปิยมิตรนะคะความคิดความสุขความหวังมีคนตามอยู่ประมาณสัก7คนน่ะรวมดิฉันด้วย
<laughs>
แล้วไปฟังเพลงที่คุณปิยมิตรเขาแต่ง
เออ ครับ
สะท้อนตัวตนเหมือนกันนะคะการฟังการแต่งเพลงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็ดูเรื่องของราคาทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นไปกันละกันว่าจะมีแรงส่งต่อไปได้ไหมหลังจากเมื่อวานร้อนแรงเหลือเกินนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ติดอะไรวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ